อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ กรูชาเทอร์บีนคอฟฟี่ คัดสรรเมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าเกรดพรีเมียม ซึ่งเป็นกาแฟสดคั่วและบดละเอียดด้วยเทคโนโลยีแบบไมโครกราวด์ เพื่อคงความหอมและคุณสมบัติไว้ครบถ้วนทุกเมล็ดกาแฟ กรูชาเทอร์บีนคอฟฟี่ กาแฟดีๆ ที่ปราศจากน้ำตาล ไขมันทรานส์ และคอเลสเตอรอล แต่อุดมไปด้วยสารสกัดดีๆ จากธรรมชาติ เทอร์บีน สารสกัดจากกัญชง เปลือกสน อินูลิน หญ้าหวาน ไฟเบอร์ และโปรตีนจากถั่วเหลือง ถั่วขาว และถั่วดำ กรูชาเทอร์บีนคอฟฟี่ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสดชื่น เร่งการเผาผลาญพลังงานและสลายไขมัน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยฟื้นฟูระบบขับถ่าย มีพรีไบโอติกช่วยรักษาสมดุลของลำไส้ ล้างสารพิษ ช่วยลดการอักเสบ ช่วยดูแลระบบเลือด กรูชาเทอร์บีนคอฟฟี่ผลิตด้วยโรงงานที่ได้มาตรฐานและพิถีพิถันในทุกขั้นตอน จึงมั่นใจได้ว่า กรูชาเทอร์บีนคอฟฟี่ กาแฟดีๆ เกรดพรีเมียม คือกาแฟเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ กรูชาเทอร์บีนคอฟฟี่ กินได้ อารมณ์ดี อีกหนึ่งกาแฟดีๆ จากริช